ก็รออยู่นะรอที่ขายที่ ขายที่ให้จำเลย เออ ขายที่ให้จำเลยกับพิษแบบนี้ เออ ขายที่ให้ไผจะสิบ่ผิด ที่ก็ที่กูตัวแม่นบ่พี่น้อง อืม เขาพูดแต่ละอันนะมันเคืองมันเคืองหูนะแม่ก็เลยอยากฟังเอาแบบชัดๆนะแม่ก็รออยู่นะรอรอแบบ รอให้มาไอไอพวกริ้วรอพวกติ่งพวกอะไรนะก็เอามาเล่นแบบไม่ได้มืนหูมืนตาด้วยพี่น้องเอ้ยเอามาเล่นข่อยนะเออ นี่แต่ว่าวันนี้นะ วันนี้นะ เออ อีปอบหยิบนะอีปอบหยิบเอาเอาเอา เอาคลิป เอาคลิปค่อยนี่นะไปไปปล่อยนะ อีปอบหยิบอีแควห้างอะนะเออเอาคลิปค่อยไปปล่อยแล้วก็มาวิเคราะห์ เออแต่มึงก็มาเปลี่ยนคำพูดมาเปลี่ยนคำพูดวิเคราะห์มึงบอกว่ามึงไปปรึกษากับทนายรูปหล่อมาแล้วเออ เออแต่เออก็โอเคว่า มึงก็ยังกลับลำได้กลับลำอยู่เข้าใจในสิ่งที่กูพูดอยู่อืม ในส่วนตรงนั้น เออ ไอไอที่ มึงก็ไม่ไม่คอยตามแบบกับเขานะแม่เออแล้วพี่ดีปอบยิบ <laughs> แต่กูนะไม่พอใจไม่อะไรเลยอืมพี่น้อง อืม มีสิทธิ์ที่จะจะซื้อจะขายอะไรก็ได้ใช่ค่ะ คุณ คนโอ้ยข่อยอ่านบ่ออก <laughs> นะคะ ถูกต้องนะคะอืม ข่อยขายให้จำเลยแล้วมันเป็นอย่าง มันผิดกฎหมายข้อใดวะ เออ กูขายสคก็ว่าไม่มีสิทธิ์ขายซื้อขายว่าซ่านอืม คุณนักรบสวัสดีค่ะ จะบอกคนแรกเลยจะบอกน้ำไผ่อืม ค่ะคุณกิติมานะคะเราสู้ในสิ่งที่อ่ามันถูกต้องนะคะพูดถึงน่ะอืม เราไม่ใช่มโนไม่ใช่คิดเอาเองเราถึงเราจะเป็นชาวบ้านแล้วก็ไปศึกษาถามผู้รู้ถามถามคนที่มีประสบการณ์แต่ละเรื่องแต่ละอย่างนะคะจริงอยู่ก่อนหน้านี้เราอาจจะไม่ได้ไปปรึกษาใครไม่ได้ไปถามใครเขาพูดอะไรมาเราก็กลัวเราก็สั่นแล้วเอออืม แต่ว่าอันนี้การันตีได้เลยว่าณวันขึ้นศาลที่ศาลถามศาลถามพ่อพ่อหนูนะถามโพะน่ะที่วันนั้นมันเกิดเหตุการณ์อะไรน่ะ ศาลถามว่า ได้ซื้อขายที่ดินให้ได้ขายที่ดินให้นายชัยพลไหม พ่อตอบว่าขายนะณวันนั้นน่ะอืม เพียงแต่ คนที่เอาเอกสารสคขึ้นไปนะมันไม่ใช่เอกสารตัวจริงที่มีการ เซ็น ที่มันมันที่มันพูดนะบอกว่าไม่น่าเชื่อถือนะมันก็ใช่เพราะว่ามันไม่ใช่ตัวจริงหรือว่าไม่ใช่เอกสารที่มีลายเซ็นจากเจ้าหน้าที่ที่ดิน ขึ้นไปนะ
Lazada เซลล์ใหญ่จัดเต็ม แจก last bonus
เลยโดนตำหนิวันนั้น อืม ยังมีหน้ามาบอกโอ้กูเงืดหลายเออเงืดหลายตามอัน ตามหัวข้อนี่แหละเงืด อืม ขนาดไม่ได้สร้างผลงานอะไรมันยังมันยังมาชื่นชมตัวเองว่าเป็นเพราะผมทำให้ทำให้เอ่อลุงพลได้กลับมานอนกับลูกกับเมียเพิ่นว่า โอ้ย อืม ถ้าไม่มีผมก็คงได้เข้าเอาเขาตัดสินให้รอลงอาญา จังใดเขาก็ไม่ได้เข้าไปเออ <laughs> คนก่ออ้อย <laughs> เออ อืม มาพูดอยู่ซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าโสคขายซื้อขายไม่ได้โสคถูกยกเลิกโอ้ยกูละกูละงึด อืม งึดหลาย ค่ะ เออ <laughs> คุณวาสนาเอาย้อนไปหาอีปอบยิบบอก แมนค่ะร้านก็ร้านเขาบอกมาแน่ค่ะคุณนิตยาตอนนี้มีสองคนหนึ่ง เป็นความจริงแล้วมันเอาหน้า ไว้ไหนไว้ตรงไหนลุงป้าได้สิทธิที่ดินกลับคืนมา ค่ะสคหนึ่งมันมีตั้งนานแล้วนะคะเพียงแต่ตัวจริงที่เราเคยถือไว้นะมันหายแล้วเรามีแต่ตัวตัวถ่ายเอกสารซึ่งถ่ายเอกสารตัวถ่ายเอกสารน่ะเอ่อคือสคหนึ่งจะมีถือไว้คือเจ้าของแล้วก็ที่ดิน กรมที่ดินกับเจ้าของถือไว้คนละคนละแผ่นใช่ไหมทีนี้ของเจ้าของหายเราก็ยังสามารถที่จะมาคัด กับที่ดินได้ค่ะ ในสารระบบ มีระวางมีสารระบบแล้วก็เราสามารถมาคัดได้ในการคัดเราก็เสียตังค์แค่ยี่สิบบาทนะคะ คือคือสคนี้มันมีมันมีตั้งแต่สองสี่เก้าเจ็ดนะคะสคของพลีนะอืมมันก็ว่า อัน พลีนะ โกหก กูโกหกเรื่องอย่างมึงอืม กูก็บอกว่ากูมีสคตั้งแต่แรก กูก็ประกาศกับทุกคนว่ากูมีสคนะกูมีสคนะ แม่นบอพี่น้องตั้งแต่แรกตั้งแต่ต่อสู้ตั้งแต่ นี่ มีเรื่องมีราว พอลลี่ก็บอกกับทุกคนว่ามีสคหนึ่งมีสคหนึ่งอืม แล้ว มึงแบบเป็นผู้รู้กฎหมาย ผู้รู้กฎหมายประเภทไหนทำไมมึงทำไมมึงไม่ไป เอา เขาเรียกอะไรอย่างเอาตัวจริงนะแม่เออ มาว่ากูขี้ตัวกูขี้ตัวตรงไหนเออกูก็ว่าความจริงมาตลอด อืม โกหกตรงไหน โกหกตรงที่ว่าพอขึ้นศาล แล้วมึงแล้วอ่าตัวใบสำเนานั้นโดนประทับว่าไม่น่าเชื่อถือใช่ไหมก็เลยว่ากูโกหกใช่ไหมอืม ถ้าถ้ามันไม่มีตัวจริงกูจะไปถ่ายสำเนามาจากไหน กูจะไปปลอมแปลงแบบไหน มึงก็คิดตรงนี้หน่อย เออ มึงน่าจะรู้น่าจะรู้ว่าเออถ้ามีสำเนาอย่างเงี้ย มึงควรที่จะไปเอาตัวจริงจากไหนได้ แม่นบอ เออแล้วมาหามาโทษว่ากูโกหกกูโกหกตรงไหน กูก็บอกกูมีสคหนึ่งกูมีสคหนึ่งอืม เออ ซุมมือนี่เด้ มาว่าอีกทำไมว่ากูขี้ตัวนะอืม คุณรถสดใสค่ะขอเอ่อขอบพระคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจ อืม ค่ะคุณสวรักษ์หนูบอกอยู่ตลอดนะว่าที่ของหนูมันเป็นสคหนึ่งนะคะค่ะ มันมาหาว่าหนูโกหก อืม